สวัสดีค่ะครูอ้อค่ะ
สวัสดีค่ะครูเจนค่ะ
วันนี้เรามาพบกับรายการครัวเซนนีโอ
ครัวเซนนีโอ โอ้โห
โอ้โห อร่อย
อร่อย
ค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาสาธิตวิธีการทำอะไรคะครูเจน
แกงเขียวหวานนั่นเองค่ะ
แต่ว่ามันไม่เขียวนะคะ เพราะเราเลือกใช้พริกแกงแดงค่ะ
ใช่ค่ะ แล้วแต่ความชอบเลยนะคะ ถ้าใครชอบสีเขียวก็ใช้พริกแกงเขียวค่ะ ถ้าใครชอบสีแดงก็ใช้พริกแกงแดงแบบนี้
ใช่แล้วค่ะ แล้วมาดูส่วนผสมและเครื่องปรุงกันนะคะ อันดับแรกเลยค่ะ พระเอกของงานมะเขือเจ้าพระยาค่ะ
แล้วตามด้วยนี่เลยค่ะ มะเขือพวงนะคะหรือแถวบ้านคอยเอิ้นบักแข้งนั่นเองจ้า
บ้านครูเจนเรียกอะไรคะ โอเคค่ะ แล้วก็นี่นางเอกค่ะ วันนี้เราจะทำแกงเขียวหวานนะคะ ที่เป็นแกงเขียวหวานหมูเด้งค่ะ วันนี้เรามีหมูเด้งมาด้วย
มากๆ ต่อมาเลยค่ะ เพิ่มความหอมด้วยใบโหระพาค่ะ
และความชอบส่วนตัวค่ะ ขอเติมใบมะกรูดเข้าไปด้วยนะคะ
มาดูเครื่องปรุงกันบ้างค่ะ เครื่องปรุงมีอะไรบ้างคะครูอ้อ
ก็มีพริกแกงแดงนะคะ น้ำตาลค่ะ เอาไว้ตัดหวานนิดนึง แล้วก็น้ำปลานะคะ และที่ขาดไม่ได้เลยคือกะทิกล่องค่ะ วันนี้เลือกใช้กะทิชาวเกาะนะคะ แล้วก็มีน้ำเปล่าค่ะเราตั้งไฟอ่อนๆก่อนนะคะ ใส่น้ำกะทิไปนิดหน่อยนะคะ แล้วก็ตามด้วยพริกแกงแดงค่ะ ใส่ได้ตามชอบเลยนะคะ ใครชอบเผ็ดมากใส่มากค่ะ เผ็ดน้อยใส่น้อยนะคะ เร่งไฟขึ้นได้ค่ะถ้าเป็นแกงเขียวหวานไก่หรือแกงเขียวหวานหมูธรรมดานะคะ เราสามารถเอาพริกแกงลงไปผัดกับเนื้อหมูเนื้อไก่ก่อนได้นะคะ แล้วค่อยเติมกะทิ แต่ว่าวันนี้ครูอ้อกับครูเจนมาทำแกงเขียวหวานหมูเด้ง ซึ่งเวลาทำหมูเด้งจะต้องมีน้ำก่อน มีน้ำแกงก่อนนะคะ อันนี้เราก็ผัดพริกแกงให้หอมในรายวิชาลูกเสือวิสามัญนะคะ เราจะต้องแบ่งเป็นภาคเนาะ แบ่งเป็นวิชา จะมีหนึ่งในนั้นเป็นวิชาการทำอาหารนะคะ ในช่วงของการเรียนออนไลน์ เราก็จะต้องสาธิตวิธีการเรียนการสอนด้วยวิธีแบบนี้นะคะ แกงเราเดือดแล้วค่ะ เราเติมน้ำเปล่าเข้าไป เดี๋ยวรอให้เดือดนะคะ น้ำแกงของเราเดือดแล้ว เราจะตักหมูเด้งนะคะ เป็นคำๆ แล้วก็กินไม่ใช่ ใส่ลงไปค่ะ ไม่ต้องใหญ่มากนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวมันจะสุกไม่พร้อมกัน ยาก หมูเด้งนะคะ เวลามันสุกมองง่ายๆเลยค่ะ วันต่อไปก็จะเป็นวันเสาร์ ไม่ใช่ มันจะลอยขึ้นมานะคะ หมูเด้งเราเริ่มลอยสุกขึ้นมาแล้วค่ะ น้ำเดือดอีกรอบแล้วนะคะ เราจะใส่มะเขือลงไป ระวังกระเด็นนะคะ มะเขือ ตามด้วย มะเขือพวง มะเขือพวงมีประโยชน์นะคะ ยิ่งถ้าเป็นผู้หญิงนะคะ กินแล้วจะมีประโยชน์มากเลย ว้าว มันน่ากินมากค่ะ ระหว่างนี้นะคะ เราสามารถปรุงรสได้เลยค่ะ เราจะตัดน้ำตาลลงไปหน่อยนึง คุณแอนอาจจะชอบ แกงเขียวหวานนะคะ หรือแกงแดงนะคะ รสชาติที่ได้ก็คือต้อง เค็ม หวาน ตัดกัน กินกับขนมจีนก็ได้นะคะ กินกับข้าวสวย ใส่น้ำปลานิดหน่อย คุณเจนชิมค่ะ
อืม จะแซ่บอีหลี
ยัง
ร้อนนะคะต้องเป่าก่อน อืม อร่อย
อร่อยแล้วใช่ไหมคะ ถ้าเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็ สามารถ ใส่ใบโหระพา
เพิ่มความหอม ต้องใส่ทีหลังนะคะเดี๋ยวดำ
มันอีเหี่ยว ใบโหระพาค่ะ แล้วก็นี่ใบมะกรูดค่ะ จะได้หอม มะเขือไม่ต้องให้สุกมากนะคะ เพราะว่าถึงเราปิดแก๊สแล้ว ความร้อนของน้ำมันยังอยู่ มันก็จะทำให้มะเขือเนี่ยสุกไปอีก ถ้าเรายิ่งต้มไปแล้วยังไม่ปิดแก๊สเนี่ย พอเราจะกินมะเขือมันเละ เสร็จแล้วปิดแก๊ส ก็ หน้าตาสำเร็จแล้วนะคะ แกงเขียวหวานที่ไม่ได้มีสีเขียวนะคะ ของเรารสชาติใช้ได้ เราจะทานกับข้าวสวยหรือทานกับขนมจีนก็ได้นะคะ
ใช่แล้วค่ะมื้อเที่ยงนี้ของเราเลย
แล และ สัปดาห์ต่อไปหรืออาจเป็นสัปดาห์ถัดๆไปนะคะ เราจะมาสาธิตทำอะไรนะคะ รอติดตามชมกับรายการ
ครัวเซนิโอ
เซนิโอ โอ้โห
โอ้โห
อร่อย
ฝากกดไลค์
กดแชร์
กด Subscribe ช่อง YouTube ด้วยนะจ๊ะ แล้วพบกันใหม่ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ